สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นเลขของผมเองครับ หลังจากที่ผมลงคลิป เลขล่างไปแล้วครับผมเนาะวันนี้นะครับ วันที่ สิบสอง ครับ มาเอาเลขบนของผมครับผม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ มักกะตามได้บ่มักกะผ่านครับผมเนาะ มาดูล่างผมก่อนนะครับ หลักสิบล่างครับเก้ากับศูนย์ครับ หลักหน่วยครับสาม สี่ ห้าครับ ล่างครับเด่นที่เก้าครับ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้าครับ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้าครับ หรือว่าใครชอบสูตรนะครับจะเป็นที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูที่ผมทำคลิปสรุปเด่นบนไปก่อนนะครับ เพราะว่าบางคลิปผมลงไปแล้ว เอฟ ซี ทางช่องกับบ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะเพราะว่าครับบางคลิปกระเด้งบางคลิปกระบ่เด้งเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ครับผมเนาะช่องทางหลักมีปัญหาครับ มาไม่สามารถลงคลิปได้นะครับ มากดติดตามได้ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับ ช่องพหัส Channel ตอนนี้ของดลงคลิปก่อนนะครับ นี่ครับ สรุปเด่นบนครับ เอฟ ซี ภูเก็ตครับหนึ่งกับสองครับปทุมธานีครับศูนย์กับหนึ่งครับเลขวิ่งสงขลาครับหนึ่งตัวเดียวครับ เอฟ ซี เลยครับหนึ่งตัวเดียวครับเลขล็อกกทมครับก็หนึ่งตัวเดียวครับผมเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ระยองครับก็ให้มาหนึ่งนะครับ สรุปเด่นบนครับหกสำนักนะครับผมเนาะชนกันที่หนึ่งนะครับ สรุปเด่นบนหกสำนักครับชนกันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ให้มาที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวนะครับผมเนาะหกสำนักตรงกันห้าสำนักครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบนนะครับผมเนาะหรือว่าใครอยากซื้อบนล่างก็ได้นะครับแล้วแต่ครับผมเนาะ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผม แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ <coughs> มาดู ของหนุ่มลำปาวก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้วครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องกับเห็นเยอะมากครับ หนุ่มลำปาวครับ เด่นบนล่างครับเด่นที่ศูนย์กับสองมาทั้งสองตัวนะครับบนออก ห้าสอง ล่างออกห้าศูนย์ครับชุดแยกบนแยกล่างครับบนเด่นที่สองครับออกห้าสองครับล่างเด่นที่ศูนย์ครับออกห้าศูนย์นะครับแต่ว่าจับคู่ให้บอกเข่าครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นยังครับผมเลขวิ่งเดินดีมากครับผมของหนุ่มลำปาวนะครับ งวดนี้ครับหนุ่มลำปาวไหมากครับ เด่นบนล่างครับเด่นที่สองกับเจ็ดครับ บนครับ แยกบนแยกล่างนะครับบนเด่นที่เจ็ดครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เก้าเจ็ดครับ ล่างครับเด่นที่สองครับสองศูนย์ สองสาม สี่สองแล้วก็แปดสองครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่อง มาเบิ่งเลขผมดีกว่าครับผมเนาะ หลังจากที่ผมลงคลิปล่างไปแล้วครับมือนี้ครับ จะมาเอา คลิปบนนะครับพร้อมสรุปบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ สรุปบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว มาเอาแนวทางบนครับผมเนาะ หลังจากได้แนวทางล่างไปแล้ว ชุดบนนะครับชุดบน สิบบนครับ หน่วยบนครับ สิบบนหน่วยบน หลักสิบครับ งวดนี้ครับ ผมให้ที่ หนึ่ง กับ หกนะครับ หลักสิบบนนะครับหนึ่งกับหกนะครับ หลักหน่วยครับหลักหน่วย หลักหน่วย สอง สี่ เจ็ดครับ หลักหน่วยสอง สี่ เจ็ดนะครับ หลักสิบหนึ่งกับหกครับหลักหน่วยสอง สี่ เจ็ดนะครับ บนครับ เด่นที่หนึ่งนะครับ บนครับเด่นที่หนึ่งนะครับ จับคู่ให้สามคู่ครับมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับ ลงวันที่ สิบ หกทับแปดทับหก แปดนะครับ นี่ครับ หรือว่าใครชอบหกนะครับ นี่ครับ หรือว่าใครชอบหกนะครับจะเป็นที่หก สอง หก สี่ หก เจ็ดนะครับ มาครับผมเนาะมาดู ชุดสรุปบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวดีกว่าครับ สำหรับคนทุนหน่อยครับผมเนาะบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว บนครับ เด่นที่หนึ่งครับ บนครับเด่นที่หนึ่งนะครับ ฟันธงให้ที่ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ส่วนล่างครับล่าง ล่างครับ เด่นที่เก้าครับ ล่าง เด่นที่เก้าครับ ฟันธงให้ตัวเดียวเน้นๆนะครับนี่ครับชุดล่างครับผมเนาะ ชุดล่างนะครับชุดล่างฟันธงให้ที่ เก้าสี่ครับ บนหนึ่งสี่ล่างเก้าสี่นะครับลงวันที่ สิบหกทับแปดทับหกแปดครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม มาแคปหน้าจอทั้งชุดบนทั้งชุดล่างแล้วก็ชุดสรุปบนล่างเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับชุดบนครับ หลักสิบ หนึ่งกับหกหลักหน่วยสอง สี่ เจ็ดครับ บนเด่นที่หนึ่งครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดครับหรือว่าใครชอบหก สอง หก สี่ หก เจ็ดเด่นใดครับผมเนาะ ล่างครับล่าง เด่นที่เก้ารองศูนย์ครับ หลักหน่วยครับสาม สี่ ห้าครับล่างเด่นที่เก้าครับเก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้าหรือว่าใครชอบ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าเด่นใดครับผมเนาะ นี่ครับสรุปบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับบนครับเด่นที่หนึ่งให้หนึ่ง สี่นะครับ ล่างเด่นที่เก้าครับให้เก้า สี่นะครับ กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ